สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ช่วงเช้าเนาะแต่เช้านะครับ เอฟ ซี ยังอยู่ที่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง
เขื่อนลำปาวนะครับเอฟ
ท่านนะครับ
ซีนี่
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงผาเลาะพี่น้องเนาะก็สวัสดีตอน
โอ้ย บรรยากาศเนาะครับซีจะดุ้ง หรือว่ายกยอนะค้รับนี่ซี
เชานะครับโอ้ฝนตก ปล่อยๆในวันนี้เนาะ
โอ้
อ่ะเมื่อคืนนี้ก็ผมไปนอนอยู่
ฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับ เอฟซีไป ไปดูกันนี่
ลุงตรงโน้นเนาะ
มันจะต่างกันนะครับ เอฟ ซี
ตรงนี้
ต่างกันกับเอาเหล็กทำหรือเปล่าเนาะ
นอน ตรงนี้กับพ่อแม่นอนตรงนี้ลุงนอนด้านหน้านะครับ
นี่ครับ เอฟ ซี อันนี้ที่ทำเมื่อวานนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะ
อ่ะ ก็ มาพูดกันต่อเนาะ
ครับจี ด้านหลังที่จะทำวันนี้
ที่ผม
จุดนี้
มาที่นี่
เขาเรียกว่ากระดึ้งนะครับ เอฟ ซี ก็ไป เราชมโอ้ย
ที่ เรา
ฝนลงเม็ดแล้วครับ เอฟ ซีก็
นะครับท่านเนาะ
นู่น
นะฮะ
เห็นไหม น้ำมันแห้งแล้วนะครับ เอฟซี
รอ
แห้งลงเยอะเนาะ
ประมาณนั้น
น้ำแห้งลงเยอะนะครับ เอฟ ซี ก็ฝน
ยอ
ก็
ก็
ปล่อยๆมานะครับ เอฟ ซี โอ้เมื่อคืนนี้ก็ลงมานอน อยู่ที่
นี่นะฮะ
เขื่อนเนาะ
เขาเรียกว่า
เพราะว่ายกยอ ตรงที่นอนเนาะ
แขนเนาะ
โอ้
แขนด้านหน้า
นี่ บรรยากาศช่วงเช้าเนาะ ก็ดีนะครับเอฟ
สิ่งที่เราทำ
ซี
ก็คือ
มานอนอยู่ที่นี่ก็
ด้านหน้า
เสียอย่างเดียว ยุงมันเยอะ
ลงทางน้ำ
ก็ไม่
ก็ มีขา
ได้เข้าไปนอนด้านในเนาะออกมานอนด้านนอกนะครับ เอฟ ซี มันจะมีที่นอนอยู่เนาะก็
เนาะตรงนี้
จุดยากระดึงช่วยนะครับโอ้ยช่วงแล้งนี่
ทีนี้นะ
ช่วงแล้งครับ เอฟ ซี
อ่ามันเป็นไม้
น้ำยังไม่มาเนี่ย
แล้วมันมันหัก
ยกยอนี่จะอยู่ติดกันเลยนะครับ
ก็
เอฟ ซี
ปีนะครับก็เลย
เห็นไหมครับ
อยากให้ผม
อยู่ติดกัน
อะไร
ถ้าน้ำขึ้นนี่ก็
ก็ ปี
จะแยกเนาะ
ลง
ออกไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า
เลยตัดสินใจ
เอาไว้อยู่บน บก
ก็โทรมาหาผม
ไม่ได้นะครับ เอฟ ซีเพราะว่ากลัวไม้มัน
มา
เสียหายเนาะ ปลวกกัด
ให้นะ
อะไรกินเนาะ
ทำเป็นโครงเหล็กนะครับทุกท่านเนาะ
เห็นไหมครับ
มันเป็นไม้นะครับพี่น้อง
เจ๋วเลยครับ เอฟ ซี ไป นี่
ว่า
ปลา
เปลี่ยนเป็นเหล็ก
ปลาเยอะนะครับ เอฟ ซี แต่ยกเมื่อคืนนี้ไม่ถูกเนาะ เพราะว่าน้ำยังไม่ไหลมานะครับ เอฟ ซี มันเป็น
ถ้า
น้ำนะคุณ
ทำกวาดถ้ำมืด
ผม เมื่อคืนนี้ ไม่ได้ถ่ายนะครับ เอฟ ซีเพราะ
ด้านหลัง
มันมืด
นี่นะครับ
มองไม่เห็นแล้วครับ เอฟ ซี ตอนยกเนาะ โอ้อยากให้ พอดองยกจังเลยเนาะยกให้ดูนะครับ เอฟ ซี
ก็ ยี่สิบ
นี่ เห็นไหมครับน้ำนะ น้ำขุ่น มีคนลงมาเยอะอยู่นะครับพี่ซี ไป
ทางนะ ขึ้นไปต่อท่อ
ไปครับ ทีนี้นะนี่หนึ่งคนเนาะ อยู่ตรงนี้ อยู่ไกลเพื่อนนะครับพี่ซีคนนี้โอ้ย เมื่อคืนนี้ก็มาเล่นด้วยเนาะ ไปครับไปดูตรง รอบๆบริเวณเขื่อนลำปาวไม่รู้จะอยู่ส่วนไหนของ เขื่อนเนาะ ไป ทีนี้ก็กลับขึ้นไป ทำ ยกยอเหมือนเดิมเนาะอยู่ บ้านนะครับพี่ซี บ้าน พี่สาวของช่างพง ไปครับนี่ มันเขา แถวนี้นี่ครับพี่ซีเขาจะ ช่วง ว่างเนาะเขาจะลงมายกยอหรือว่ามาหาปลานะครับพี่ซี มาหาปูหาปลา เจ้า บรรยากาศนะครับพี่ซี วันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าถ้าตกนี่ ทำ เชื่อมก็ไม่ได้นะครับพี่ซีเพราะว่า ต้องออกมาเชื่อมด้านนอกเนาะต้อง ฝนเข้าฝนออกแน่นอนวันนี้ถ้าฝนตกมาแรงๆเนาะ อ้าว
ส่วนด้านหน้า
อ้าวครับก็เดินทางมา
ด้านหลังนี่ นี่ครับพี่น้อง
จากเขื่อนลำปาวเนาะขึ้นมา ถึงบ้านแล้วนะครับ เอฟ ซีก็นี่
ส่วนด้านหลังเนาะตัวที่เราจะดึง
นี่ที่ทำเสร็จเมื่อวานนี้ก็
ใส่ ท่อนะฮะ
เขานี่แหละครับทำเป็นแททำเอาเหล็กแทนไม้นะครับ
ตัวนี้นะเดี๋ยวจะประกอบ
เอฟ ซี ทีนี้เปลี่ยนเนาะ
แต่ก็จะ กว้างกว่า ด้านหน้า
นี่ครับ
ประมาณ
ที่ทำเสร็จเมื่อวานนี้เนาะก็เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งเหลืออีกด้านหนึ่งนี้
ข้างละสามสิบเซน นะแล้วก็ยาวกว่า ด้านหน้านะครับด้านหลังนี่
โอ้ย มันยาว
นี่ครับ
มันยาวเกินเนาะ ด้านหลัง
ก็ มันเป็นงาน งานฝีมือ
งานละเอียด งานละเอียดด้วย
งานละเอียดด้วยนะครับทุกท่านเนาะทุกจุดในการเชื่อมเหล็กนี่
นี่ โอ้
มันเราเราต้องเป๊ะๆนะเชื่อมแล้วก็เคาะนะฮะเอฟซี
โอ้ยนี่ครับ
นะ
น้องควาย
มันเป็นเหล็ก ประปานะท่อน้ำ
นี่ แจ๋วเลยนะครับซี
ท่อน้ำประปาเนาะ
เน้นตรงนี้อันนี้จะเป็นด้านหน้าของสะดุ้งเนาะ ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับพี่ซีด้านหลังมันจะยาวเกินเนาะโอ้มันบริเวณบ้านเนาะก็ ดู เงียบดีเนาะ อ่านี่ครับโอ้ยน้องหมา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็น
หกเมตรหกเมตรเจ็ดเมตร
ขาสะดุ้งก็จะใช้ไม้ไผ่แทนนะครับพี่ซี ขาสะดุ้งใช้ไม้ไผ่
ก็เชื่อมประกบกันเลย
ไม่ใช่เป็นเหล็กนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ